ไม่มีคนดีที่ไหนทำชั่วถึงสามครั้งในเรื่องเดียวกันทำดีกับเขาเขาจะไม่ทำร้ายเราใช้ไม่ได้กับทุกคนค่ะ ร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีอ่าเช็คเด้งสามล้านห้าค่ะ
มันเป็นยังไงคะทำไมมันเด้งได้คะพี่
คือจริงๆแล้วเนี่ยคดีนี้นะคะมันมันยืดยาวมามากคือคือเอมมี่เองเป็นคนที่ใจอ่อนแล้วก็ให้โอกาสเขามาสามรอบรอบแรกเนี่ยเอมมี่ก็ให้โอกาสไปแล้วรอบหนึ่งก็โอเคเด้งไปอืมไม่เป็นไรเขามาขอร้องเราก็นะคนเราก็น่าจะให้โอกาสครั้งที่สองครั้งที่สองเนี่ยอ่าเขาเขาผิดเงื่อนไขเอมมี่ก็เลยให้คุณตำรวจเนี่ยเข้าชาร์จเลยค่ะจับตัวมาที่นี่แล้วแล้วคุณแม่เขาก็โทรมาขอร้องแล้วตัวเขาเองก็โทรมาขอร้องเอมมี่ เอมมี่ก็บอกตัวเองแล้วว่าไม่ไม่ใจอ่อนแล้วเพราะว่าตัวเอมมี่เองเดือดร้อนไม่มีเงินคือชีวิตเอาตรงๆเรามีเงิน เรามีเงินที่จะเอาไปใช้หนี้คนอื่น แต่ทุกวันนี้มันกลายเป็นเราทั้งไม่มีเงินใช้หนี้ทั้งไม่มีเงินที่จะกินด้วยอะไรอย่างเงี้ย พอมาถึงสอนอปุ๊บ เขาท้องอีกค่ะ เขาท้องแก่กำลังจะคลอดอีกไม่กี่เดือน คือแล้วเอมมี่ก็เลยคิดว่าเด็กไม่เกี่ยว โอเคงั้นให้โอกาสเขาในการที่ไปคลอดลูกแล้วมาเคลียร์เอมมี่ก็ให้โอกาสเขาประมาณหนึ่งปีกว่าของของของครั้งที่แล้วที่คุยกันนะคะเขาก็เอมมี่ให้เขียนเช็ค เซตใหม่ให้ก็คือสามล้านห้าเซตใหม่ให้เอามาให้เอมมี่เขาบอกว่าขอเริ่มปีนี้สามสิบเมษายน พอถึงพอใกล้จะถึงสามสิบเมษายนค่ะเขาโทรหาเอมมี่ว่าอย่าเพิ่งเอาเช็คไปขึ้นได้ไหมเพราะว่า เขายังไม่ได้เอาเงินเข้าเขายังไม่มีเงินเอมมี่บอกว่าคือถ้าเอมมี่ไม่เอาไปถ้าถ้าไม่เอาไปเข้าคือมันเด้งเลย เด้งเลยคือเขาก็โดนเลยเขาก็เลยบอกว่าขอโอกาสเป็นวันที่ห้า ห้าพฤษภาคมเอมมี่ก็รอค่ะรอถึงวันที่ห้าพฤษภาคมสรุปเขาหายไปเลยค่ะ หายไปเสร็จปุ๊บเอมมี่บอกว่าโอเคงั้นไม่เป็นไร เอมมี่ก็ให้โอกาสอีกประมาณเดือนนึงเลยโทรหาคุณแม่เขาแล้วก็บอกว่าคุณแม่คะรบกวนบอกลูกสาวคุณแม่เนี่ยช่วยเอาเงินมามาคืนหนูหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นคดีอาญานะเพราะว่าเช็คเนี่ยมันเด้งอีกแล้วแต่หนูยังไม่ได้ไปแจ้งความนะคุณแม่จะเอายังไงดีแล้วก็รบกวนบอกลูกสาวคุณแม่เนาะเพราะตอนนี้เรารู้แล้วว่าเขาเขาหลบอยู่นะคะเพราะว่าเขาไม่ได้มีแค่คดีนี้คดีเดียวนะคะแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บ คุณแม่หายไปสองวันแล้วก็สองวันคุณแม่โทรกลับมาบอกว่า ถ้าอยากได้ความสะใจอ่ะ ก็ไปแจ้งความจับลูกเขาเลย ทำทำไมทำไมถึงไม่ให้โอกาสกันเออเอมมี่ก็บอกคุณแม่ขาหนูให้โอกาสลูกคุณแม่เนี่ยทั้งหมดสามรอบ โดยที่ตัวเองเดือดร้อนมากนะคะครั้งที่แล้วเขาก็เอารถมาวางไว้ที่เรานะเพื่อเพื่อให้เรามั่นใจว่าเราจะได้เงินหรือว่าไม่ต้องหรอกเพราะรถเอมมี่เอามาเอมมี่ก็โดนจับเพราะเอมมี่ทำอะไรไม่ได้นะคะแล้วเอมมี่ก็เลยว่างั้นเอางี้ละกันเขียนเช็คให้เอมมี่ใหม่แล้วคุณแม่ก็เลยว่างั้นก็เอางี้ละกันถ้าคิดว่าจะไม่ช่วยกันอ่ะก็จับไปเลยเพื่อความสะใจ เอมมี่บอกว่าทั้งชีวิตเอมมี่เนี่ยช่วยลูกสาวคุณแม่มาโดยตลอดสามครั้งแล้วเอมมี่รอมาหลายปีแล้วกับไอ้เงินสามล้านห้านะคะเดือดร้อนตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นเนี่ยที่เอมมี่ต้องเดือดร้อนเนี่ยเพราะลูกเขาเลยเขาก็บอกว่า ถ้างั้นก็จับกันไปเลยละกันเอาความสัตย์จับว่าคุณแม่คุณคุณแม่พูดพูดเป็นผู้ใหญ่กับเอมมี่หน่อยเพราะว่าหนูให้โอกาสคุณแม่จำได้ไหมวันที่คุณแม่มาร้องไห้ขอร้องหนูอ่ะหนูก็ให้โอกาสแล้วนะแล้วทำไมวันนี้คุณแม่ถึงพูดแบบนี้กับหนู
เงินสามล้านห้านี่มันมาจากไหนคะพี่เอมี่
คือเขาเขาเขาเอาเงินจากเอมมี่ไปก่อนค่ะเขากู้เขาเออเขาทั้งกู้ด้วยทั้งขอยืมด้วยคือตอนแรกเขาก็ให้นะ
เขาขอยืม
ให้คือเหมือนเขาเอาเงินไปหมุนนะคะ
อืม
เขาเขาเอาเงินไปหมุนเสร็จปุ๊บคงคงหมุนไม่ทันจริงๆ
มูลค่าของเงินทั้งหมดจริงๆเท่าไหร่อะครับ
จริงๆอ่ะมูลค่าหนูก็บอกคุณแม่ว่าแม่เขาแล้วเขาเอาคุณแม่เขาก็เถียงเอมมี่ขึ้นมาคำนึงว่าจริงๆอ่ะเงินมันไม่ใช่สามล้านห้านะหนูบอกคุณแม่คะหยุดค่ะยอดเงินจริงๆที่แท้จริงเลยคือห้าล้าน
อืม
แต่ลูกสาวแม่เนี่ยอีฟเนี่ยเขาเป็นคนขอหนูว่าอย่าเอาถึงห้าล้านเลยช่วยช่วยกันหน่อยอ่ะเราก็เลยให้สามล้านห้าเดี๋ยวน้องเลขาเอมมี่มามีเอกสารทั้งหมดค่ะมีทั้งหมดเลยที่เขาเอาเงินไปตั้งแต่วันที่เท่าไหร่มีครบ
อันนี้คือไม่ไม่รวมดอกเบี้ยนี่ต้นอย่างเดียว
คือไม่รวมดอกคือเอาง่ายๆเงินห้าล้านอ่ะ เอมมี่ตัดออกไปให้เลยเอาให้เอมมี่แค่สามล้านห้าก็พอคือไม่เอาอะไรเลยขาดทุนก็ยอมคือยอมหมดแล้วทุกอย่างคือให้โอกาสคนเยอะมากแล้วคือคือมันแค่เสียใจตรงที่ทำไมคุณแม่ถึงพูดแบบนี้กับเอมมี่มันเลยทำให้เอมมี่มาในวันนี้ด้วยคือแบบมันมันเสียใจ
คนนี้เราสนิทชิดเชื้อขนาดไหนถึงให้ไปห้าล้านขนาดนั้น
ไม่ได้สนิทค่ะหนูว่าไม่ได้สนิทเนื่องเนื่องจากเมื่อก่อนอะอย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนเอมมี่ทำธุรกิจแชร์ใช่ไหมคะเงินมัน flow คือเอมมี่สามารถหาเงินได้วันวันหนึ่งมันมันมากกว่าล้านเพราะฉะนั้นเอมมี่ก็เลยมีความรู้สึกว่า ให้ให้ให้เขายืมอ่ะเออดอกเบี้ยนิดหน่อยเราก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกเราก็ไม่ได้เสียดายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอันนี้เป็นคนรู้จักจากทางไหนอะพี่เอมี่
เอาตรงๆคนที่เข้ามาเล่นแชร์กับเอมมี่เนี่ยทุกคนมาจากทางโซเชียลหมดเลย
อืม
มันไม่มีใครที่อะไรรู้จักมักกี่กันมาก่อนเลยแต่ว่า
ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว
ใจแลกใจหนูเพราะหนูเป็นคนถือว่าใจแลกใจ
แต่อันนี้ก็คือรู้จักกันเพราะเขามาเล่นแชร์วงเรา
ใช่อ่ะใช่คือหนูว่าเปิดบ้านแชร์ไม่ได้เปิดมาแค่บ้านเดียวเปิดมาแล้วสองสามบ้านหนูว่าเป็นเท้ามาแล้วสองสามบ้านแต่ก่อนหน้านี้คือโดนโกงไปแล้วสองร้อยล้านแต่สองร้อยล้านไม่ได้ทำให้หนูเดือดร้อนหนูก็เลยอ่ะถ้าเลขาคนนั้นเขาโกงไปเขาคิดว่าสองร้อยล้านนั้นทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นอ่ะเอาไปหนูก็คิดแบบนี้ไม่เป็นไรฉันสร้างใหม่ หนูก็สร้างของหนูมาแบบนี้มาโดยตลอดโดยที่ไม่เคยคิดเอาเรื่องอะไรใครเลยมีแต่ทำให้เขาชีวิตดีขึ้นหนูเลยมีความรู้สึกว่าณวันนี้อย่าเพิ่งเบื่อหนูนะถ้าเห็นตามสื่อต่างๆคืออย่าเพิ่งเบื่อหนูให้เข้าใจหนูหน่อยว่า หนูมันถึงเวลาที่หนูต้องมาเอาของของหนูคืนบ้างเพราะที่ผ่านมาหนูให้คนอื่นมาเยอะณวันนี้อย่าเพิ่งเบื่อหนูแต่ว่าให้กำลังใจหนูหน่อย
อือฮึทางตำรวจว่าไงบ้างคะเมื่อกี้ที่เข้าไป
ก็ท่านบอกว่าไปลงบันทึกประจำวันเดี๋ยวร้องทุกข์เลยแล้วก็ให้ดำเนินคดีได้ได้เลยค่ะ
อย่างนี้ต้องต้องออกหมายจับหรือว่ายังไงคะ
เขาต้องออกหมายจับแล้วค่ะ
อือฮึแล้วถ้าเราติดต่อ
คือ
เดี๋ยว
เขาได้ไหมอะตอนเนี้ย
คือก่อนหน้านี้มีออกหมายจับเข้าไปแล้วนะคะออกหมายจับแล้วจับได้แล้วก็ให้โอกาสเขาอีกไงเขาท้องอ่ะฮะ
ไม่แต่อันนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับว่าแชร์เขาแบบ เปียไปอย่างงี้ไม่เกี่ยวแต่อันนี้คือเราเอาเงินจากแชร์ไปให้เขายืมต่างหาก
ไม่ค่ะอันนี้คือเขาคือใช่ถูกต้องเขากู้เอมมี่ไปเลยค่ะคือตอนแรกตอนแรกคุยกันว่าเออเรามาหาธุรกิจอะไรทำด้วยกันไหมอะไรแบบนี้ด้วยซ้ำคือเราก็อยากช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีสัญญาไหมฮะ
แต่ก่อน
มีค่ะเดี๋ยวมีน้องเลยค่ะกำลังรอข้ามเรืออยู่เอาสัญญามา
ก่อนก่อนหน้านี้ที่มาแจ้งความครั้งแรกระหว่างคู่กรณีเรามาแล้วเอมมี่ตกลงกับเขาว่าจะเขาจะชดใช้ผ่อนให้เดือนละแสนเขาทำมาไหม
ใช่ค่ะเขาไม่ไม่ไม่เคยได้สักครั้งเลยเดือนละแสนเนี่ยค่ะไม่เคยได้
เท่ากับตอนนี้เรายังไม่ได้เงินจากเขาเลยสัก
อืม
หนูไม่เคยได้เลยสักบาทเดียวค่ะ
บาทเดียว
ในสัญญามันเป็นสามจุดห้าหรือมันเป็นห้าล้านอะ
อ่าเอมมี่ให้ลงสามล้านห้าเพราะว่าเราตกลงกันแล้วเพราะวันที่ทำสัญญาค่ะเอมมี่เอมมี่ก็ทำกับท่านผู้กำกับ ไม่ได้แบบทำกันแบบกันเองคือหนูต้องมีผู้ใหญ่มาคอยการันตีหนูด้วยว่าหนูทำเรื่องจริงหนูไม่ได้แบบโกหกหรือสร้างหรือเมคขึ้นมาก็ท่านผู้กำกับก็มาช่วยเลยค่ะ
อ๋อสรุปว่าวันนี้ที่เอมมี่มาคือเคยให้โอกาสอีกรอบแล้ว
ใช่หนูให้โอกาสเขาแล้วก็
อืมแต่ว่าได้ได้ผลตอบรับจากจากทางคู่กรณีอ่ะเหมือนกับไม่สนใจอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะใช่เขาไม่สนใจเอมมี่เลยแล้วก็คุณแม่เขามาพูดแบบทำให้เอมมี่รู้สึกรู้สึกเสียใจมากว่าเอ๊ะทำไมคุณแม่ถึงพูดแบบนี้
อืมสรุปว่าเอมมี่ยืนยันว่าจะดำเนินคดี
เอมมี่ยืนยันแล้วค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาหนูหนูไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะมันมันมันหนูมาขอเอาของของหนูคืนแล้วก็ตอนนี้หนูเริ่มเดินหน้าเอาสิ่งที่เป็นของหนูคืนค่ะ
ต่อให้เขามาขอโอกาสอีกครั้งเราก็ไม่ให้แล้วเนาะ
อืมโอกาสให้เขาไปสามครั้งแล้วค่ะเอมมี่เชื่อว่าคนดีไม่มีคนดีที่ไหนทำชั่วถึงสามครั้งในเรื่องเดียวกัน
อืม
เอมมี่กล้าพูดได้
อืม
อันอันนี้ก็คือเราก็จะเดินหน้าทวงเงินในส่วน
ถูกต้องค่ะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่คดีอะไรใครเอาเงินพาเอมมี่ไปทางไหนเอมมี่ขอพุ่งอย่างเดียวเลย
อืม ครับแล้วตอน
แต่ก็ยังรับงานละครเหมือนเดิมนะคะ
อืมแล้วตอนนี้ส่วนตัวเอมมี่เคลียร์หมดแล้ว
ส่วนตัวเอมมี่ก็คือศาลศาลท่านก็เมตตาให้ไกล่เกลี่ยกันค่ะแล้วก็โจทย์โจทย์ก็โอเคแล้วทุกอย่างทุกอย่างมันจบหมดแล้วในตัวเอมมี่ไม่มีคดีอะไรเหลือหลงเหลือแล้ว
อืม
เอมมี่เคลียร์ตัวเองแล้วแล้วก็เอมมี่พิสูจน์ตัวเองมาสองสามปีแล้ว
อืม
อืมถ้า
สุดท้ายเราสุดท้ายเอมมี่จะบอกอะไรกับสังคมไหมครับ
สุดท้ายเอมมี่กำลังจะบอกกับทุกคนว่า ทำดีกับเขาเขาจะไม่ทำร้ายเราขอพูดซ้ำเนาะว่าทำดีกับเขาเขาจะไม่ทำร้ายเราใช้ไม่ได้กับทุกคนค่ะ จากนี้ต่อไปเอมมี่อยากจะบอกกับทุกคนว่ารักตัวเองให้มาก เมื่อก่อนเอมมี่ไม่รักตัวเอง
อืม
รักคนอื่นรักเพื่อนเอาเพื่อนเอาคนอื่นเห็นคนอื่นเห็นความสำคัญคนอื่นมากกว่าครอบครัวตัวเองด้วยซ้ำคือให้ให้หมด ให้หมดทุกสิ่งอย่างนี่ค่ะ
อืม
และและการทำแต่ละครั้งเอมมี่ไม่ได้แบบทำกันเองนะคะก็จะมีท่านผู้กำกับมาช่วยทำด้วยแล้วก่อนหน้านี้มีการไปแจ้งความที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติคือทำหมด ไม่ไม่ได้แบบสุ่มสี่สุ่มห้าทำหรือแบบเพื่อที่จะเอามาเมคเฟกเพื่อที่จะให้เป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะคะ
อันนี้อันนี้คนเดียวหรือว่าหลายคน
คนเดียวค่ะอันนี้อันนี้ใช่ค่ะเฉพาะคนเดียวเพราะว่ามันยอดมันสามล้านห้า
หลายใบงี้เลยเหรอ อ๋อ
สามล้านห้าก็เช็คก็ตีไปสามสิบห้าใบ
อ๋อเขาทยอยเซ็นเซ็นส่งให้เราใช่ไหม
อ่ะไม่ค่ะเขาต้องเซ็นให้เอมี่ทั้งหมด
อืม
อ่าฮะต้องเซ็นให้เอมี่ทั้งหมดเพื่อการันตี ก็ ก็อยากจะบอกเขานะคะว่า วันที่คุณอยากได้เงินจากเอมี่อ่ะ แค่บอกว่าเต้งโอนตังให้เอมี่หน่อยไม่ถึงหนึ่งนาทีล้านหนึ่งสองล้านเอมี่โอนเลยเอมี่ไม่เคยแบบขัดข้องเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะฉะนั้นวันที่จะคืนเอมี่อ่ะ ถ้าคุณจะไม่คืนไม่เป็นไรแล้วก็ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายแต่ก็แค่เสียใจที่คุณแม่คุณพูดกับเอมี่แบบนั้นแค่นั้นเอง
หลักฐานเรามีหมดใช่ไหมคะที่โอนเงิน
มีครบค่ะมีการโอนเงินมีรูปเขาตอนรับเงินคือคนแต่ละคนที่จะรับเงินกับเอมมี่เนี่ยเอมมี่จะให้ถ่ายรูปคู่บัตรประชาชนนึกภาพออกไหมคะโพสต์กับบัตรประชาชนแล้วก็ถ่ายรูปคู่ให้เอมมี่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ยินยอมหรือเอมมี่ fake จริงๆอ่ะเอมมี่จะไม่ได้รูปตรงนั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณถ่ายรูปคู่กับบัตรประชาชนนั่นหมายความว่าคุณคือตัวจริง
มีอะไรอยากจะบอกเขาไหมคะเผื่อเขาดูอยู่
ก็อยากจะบอกเขาแล้วกันนะคะว่าวันที่ทุกคนอยากได้เงินจากเอมมี่อ่ะ เอมมี่โอนให้แบบง่ายมากเลยให้แบบไม่คิดอะไรคุณขอล้านหนึ่งสองล้านเอมมี่ให้แต่ณวันนี้แค่เดือนละแสนอ่ะเอมมี่ขอเงินเอมมี่คืนโดยที่เอมมี่ไม่เอาดอกเบี้ยเลยแม้แต่บาทเดียว ขอเอมมี่คืนแค่นี้ไม่ได้หรอธุรกิจที่คุณทำอ่ะมันก็ได้เงินดีนะ และแต่ละคนด้วยแล้วก็ในในคดีหลายๆที่เอมมี่กำลังไล่ฟ้องอยู่ตอนนี้ก็นะคะให้โอกาสมาคุณยังมีโอกาสอีกหนึ่งเดือนเพราะก่อนที่ก่อนที่ทุกอย่างจะขึ้นไปถึงศาลนะคะก็อยากให้ทุกคนโทรมาคุยกับเอมมี่ก็ได้มาไกล่เกลี่ยกันว่าเราจะเอายังไงเพราะณวันนี้ เอมมี่เวลาดีดีใจหายพูดตรงๆดีดีชิบหาย บอกเลยแต่ถ้าร้ายก็ร้ายสุดๆด้วยเหมือนกันเพราะว่าที่ผ่านมามันก็เกือบร้อยล้านแล้วอะเงินอยู่ในเนี้ยณวันนี้ตัวเองไม่เหลืออะไรรถก็ไม่มีขับอย่างเงี้ยมันเลยมีความรู้สึกว่าถึงเวลาที่เอมมี่ต้องเอาของเอมมี่คืนอย่าเพิ่งเบื่อหนูนะเอมมี่เชื่อว่าเจ้าหนี้หลายๆคนเป็นเหมือนหนู นะคะเอมมี่เชื่อว่าเจ้าหนี้หลายๆคนเป็นเหมือนหนูเอาจริงกับเขาบ้างเขาจะได้ไม่ต้องทำกับคนอื่นแบบนี้อีก
หมายความว่าเราให้เวลาเขาเดือนหนึ่งเนาะหลังจากนี้
ค่ะจากนี้เดือนหนึ่งก็
ถ้ามาคุยก็อาจจะไม่ถึงเรื่องขึ้นศาล
ก็ ก็ก็อาจจะไม่ต้องขึ้นลงขึ้นศาลนะคะสำหรับคนที่ที่เอมมี่กำลังไล่ฟ้องนะคะ
แล้วสำหรับคนนี้อะคะ
สำหรับคนนี้ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะเพราะว่ามันรอมาหลายปีแล้วแล้วก็
อ๋อคนนี้คือไม่ไกล่เกลี่ยแล้วเนาะ
ไม่มีไก่เกลี่ยแล้วค่ะเพราะว่าเอมมี่ไก่เกลี่ยเขาไม่ได้สามรอบแล้ว
นี่เป็นรายแรกที่ในที่มีลูกค้าเอมมี่เลยใช่ไหมที่เป็นในคดี
ใช่ค่ะ
อืม
ก็
ตอนนี้ สองร้อยร้อยล้านนี่คือกี่คน ที่เป็นลูกหนี้เรา
อ่า ถ้าถ้าถ้าณตอนนี้รวมๆกันนะคะคนที่เอาเอาเงินเอมมี่ไปจริงๆอ่ะมันมันหลายสิบล้านมาก ค่ะหลายสิบล้านก็อยู่ที่ประมาณสิบกว่าคน
สิบกว่าคน
ค่ะตอนนี้ตอนนี้เอกสารที่ได้เนี่ยได้ได้เนี่ยหกคน แต่ว่าตอนแรกเอมมี่คิดว่าจะไม่ฟ้องแต่ถ้าเกิดว่าไม่ฟ้องเนี่ยเขาจะอ่ะทำไมเธอไม่ฟ้องคนนี้ทำไมเธอไม่ฟ้องคนนี้สรุปคนที่เอาเงินเอมมี่ไปฟ้องหมดค่ะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนก็ตาม นะคะ
อันนี้ถือว่าเป็นหัวอกของเจ้าหนี้ที่แบบต้องตามทวง
ใช่ค่ะเอมมี่อยากจะบอกเจ้าหนี้ทุกคนนะคะว่าถึงเวลาที่พวกคุณต้องทำจริงๆแล้วลงมือกันจริงๆเหอะถ้าเกิดว่าใครอยากจะทวงหนี้มาเลยค่ะมาหาเอมมี่เราหัวอกเดียวกันเอมมี่เชื่อทุกคนเดือดร้อนพี่เงินไม่มีให้ลูกไปโรงเรียนเอางี้เนี่ยลูกเอมมี่จะเปิดเทอมแล้วยังไม่จ่ายค่าเทอมลูกเลยสามหมื่นสี่เอาเงินที่ไหนจ่าย
แต่วัน
นะคะ
วันนี้รู้สึกเอมมี่จะเก็บกดมาแล้วก็ปลดปล่อยเต็มที่
มัน ใช่มันปลดมันมันมันอดทนกับกับคนพวกนี้มานานมากแล้วและที่สำคัญนะคะลูกหนี้บางคนเอาเงินเราไปแต่ไปฟ้องค่ะฟ้องหาว่าท่านเล่นเล่นแชร์กับเอมมี่แล้วเนี่ยไม่ได้เงิน ไม่ได้เงินคือไม่ได้ดอกเบี้ยขอโทษนะคะทุกอย่างมีหลักฐานครบหมดค่ะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรให้มีสติณวันนี้ตั้งแต่วันโน้นจนถึงวันนี้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเอมมี่จะพูดลิ้นรัวมากจะแบบไม่มีสติพูดแม่งไปเลยจะพูดอะไรก็พูดแต่ณวันนี้หนูมีสติมากขึ้นหนูโตมากขึ้นและหนูมาขอเอาสิทธิ์ของหนูคืนค่ะ